หลายคนคงรอแล้วนะคะว่าน้องคริสมาอย่างและตอนนี้นะคะน้องคริส The Star อยู่กับเราแล้วก็เสียงปรบมือด้วยค่ะ เมื่อคืนพี่แบบร้องไห้เลยอะตอนที่น้องตกรอบพี่แบบ พี่น้องเสียใจร้องไห้เลยจริงๆ
หิวเหรอ
เสียใจ จริงๆอามาถึงตรงนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกแรกพอเราออกจากบ้านเป็นคนที่สองด้วยค่ะคริสขา
<laughs> เออ เออ
ก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ขึ้นเวที The Star ต่อไปแล้วกำลังจะถึง week ลูกทุ่งแล้วเชียว
ใช
อ่
คือืกำลังรอ
ม
week นี้เลยแต่
โอ
เพราะว่า
ไม่ถึง
้
หลายคนมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นวีลูกทุ่งเราน่าจะแบบ ในความที่เราเป็นแบบฝรั่งด้วยแต่ว่าเป็นลูกทุ่งแบบไทยๆมันคงจะสนุกสนานมาก
ครับ
ครับ
น่าดู
อืม
เราเสียดายขนาดไหนคะ
ก็ พอสมควรครับคือเราก็ชอบการชอบฟังแล้วชอบร้องหมอลำลูกทุ่งก็อยากร้อง
อืม อืมอืมอืม
อือฮะ
แต่ ก็มันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปร้องทำผลงานลูกทุ่งข้างนอกก็ได้
แล้วคุณ
อ่า
แล้วคุณเข้าใจหรือยังฮะที่พี่หมาเขาพูดนะฮะ ประดับประเดิด
ยังไม่เข้าใจเต็ม100%ครับว่าความหมายจริงๆมันคืออะไร
<laughs> คือตอนอยู่บนเวทีงงไหม
ไม่ครับก็พอเข้าใจว่ามันคงจะเป็นประมาณว่าเก๊ๆกังๆดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออ่าใช่ไหม
อือฮึ อืม
อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะคุยถึงตอนปัจจุบันเนี่ยนะขอย้อนนิดนึงนะฮะคือตอนที่จะเข้ามาประกวด
ค่ะ
The Star9 ครั้งนี้เนี่ยคุณคิดอะไรฮะถึงเดินเข้ามาที่เวทีนี้
อืม
ก็ประมาณว่าดูรายรู้จักรายการ The Star มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็ชอบการร้องเพลง
อืม
มาตั้งนานแล้ว
อืม
ก็เลยอยากลอง
ตามหาความฝันว่างั้นเถอะ
มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
เออ
อืมแล้ว
วินาทีแรกอะที่เราแบบถูกประกาศชื่อให้เข้ารอบ
เออ
เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นที่เขาเราตัวแทนของภาคก่อน
ก็ตื่นเต้นครับไม่คิดว่าตัวเองจะถึงขั้นตรงนั้นครับ
อือฮะ
ก็อึ้งอึ้งพอสมควรครับ
แล้วพอมาเป็น8คนล่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
เหมือนฝันครับ
อือฮะ
ไม่คิดว่ามันได้นี่ ตื่นหรือเปล่าหรือว่านอนอยู่กำลังฝันอยู่หรือเปล่า
เราคิดว่าเรารู้สึกว่าเราฝันไปหรือเปล่าเงี้ยหรอเออแต่พอเข้ามาในบ้านปุ๊บเราก็ทำเต็มที่
ครับ
มากๆเลยอ่ะพี่ถามหน่อยว่าในส่วนของคริสเนี่ยคริสว่าในตลอดระยะเวลาที่อยู่ในบ้านมานะฮะหลายๆสัปดาห์อาจจะหลายเดือนด้วยซ้ำมา ในบ้านเดอะสตาร์สอนอะไรให้เราได้รู้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็ได้สอน การปรับตัวให้เข้ากับคนในกลุ่มส่วนรวมอะครับ
เออ
คือปรับบุคลิกตัวเองให้ดีขึ้นคือผมจะเป็นช่วงแรกๆก็อาจจะมีชอบเถียงอะไรอย่างนี้
อืม อ่า
พูดหรือพูดแทรกเวลาคนกำลังพูดก็ต้องปรับนิสัยตรงนี้
อืม
เออฮะ
อืม
ได้ เรียนรู้มารยาทไทยเพิ่มขึ้น
เออฮะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อยู่ในบ้านนี่คุณสนิทกับใครมากที่สุดนะฮะ เห็น
คง
อืม
คงจะเป็นพี่ตั้มครับ
อ๋อเหรอ
เออฮะ
ครับ
อืม
อ๋อส่วนมากได้คุยกันเรื่องเพลงเรื่องอะไรบ้างไหมฮะ
ก็คุยครับเขาเป็นคนคือคุยได้ทุกอย่างคุยได้ทุกเรื่องก็เป็นคนแบบคุยได้ตรงๆอะครับ
เออฮะ
อืม เพราะว่าเห็นตอนที่ตอนร้องวันอาทิตย์อะนะฮะก็เหมือนว่าจะสนิทกับแบมบี้ด้วย
อ๋อครับก็ จริงๆก็สนิทกับทุกคนครับ
อ่าฮะ
อืม นะฮะคุณอ่ะถ้าสมมติวันเสาร์เนี่ยที่คุณร้องเนี่ยกับสัปดาห์แรกเนี่ยคุณสำหรับตัวคุณเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนในสัปดาห์ร็อกแล้วก็สัปดาห์แรก
ในสัปดาห์แรกผมยังมีความกังวลและเกรงอยู่มากพอสมควรครับตอนขึ้นบน
อืม
ฮะ
เวทีแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้คือปลดปล่อยตัวเองเต็มที่ไม่มีความเกรงกังวลอะไรแล้ว
คือมันเหมือนกับเป็นโจทย์เพลงที่เราชอบด้วยป่ะฮะตรงล็อกเนี่ย
จริงๆไม่เลยครับจริงๆไม่ถนัด กับล็อกเลยอะไรที่ต้องขยับเยอะๆบนเวที
อืม
อ่าฮะ
ไม่ถนัดเลย แต่พอได้ปลดปล่อยมันออกมาแล้วก็รู้สึกชอบล็อกขึ้นมาเลยครับ
อ่าฮะ แล้วโดยส่วนตัวพี่ต้องถามคริสก่อนว่าจริงๆแล้วเราชอบแนวเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดี
จริงๆผมชอบฟังล็อกครับแต่
อ่าฮะ
คิดว่ามันไม่เหมาะกับ ที่จะมาลองแต่ชอบฟังชอบฟังมากชอบฟังของอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเห็นไหมย
อ๋อ แล้วตอนแรกที่บอกคือลูกทุ่งเนี่ยคือเราถนัดไหมลูกทุ่งเนี่ย
ก็ ไม่ถึงกับถนัดมากแต่ก็ทำได้ครับ
เพราะว่าสัปดาห์หน้าคุณบอกว่าคุณรออยู่นี่
เออ
ครับ
คุณจะลองโชว์ลูกทุ่งเลยไหมล่ะ
อืม ก็ได้ครับ
โอ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยอ่ะเก๋ๆอ่ะพอได้พอพอได้ไหมพอได้ไหม
อ่ะลองดูลองดูลองดู
เราต้องคิดก่อนเอาเพลง
เออเออเดี๋ยวให้คิดเขาคิดหน่อยเข้าใจไหม
ต้อง นิดหนึ่งนะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยคือเป็นสัปดาห์ที่เขารออยู่ไงครับเพลงลูกทุ่งถูกไหม
ตายแล้วประทับใจจัง ปลื้มปริ่มนะน้องนะเห็นไหมตัวเองก็จัดให้ตลอด
อ่า พร้อมไหมคะ
ได้ไหมได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวให้นึกก่อน
เอาท่อนฮุกสักเพลงแล้ว
ท่อนฮุกได้เลยสั้นๆสั้นๆ
ได้เอาท่อนฮุกอย่างเดียวพอเออ
ดาวมีไว้เบิ่ง
อ่
เออโอ้ย
ไผ่
า
ตาย
พงศธรรู้จักไหมครับ
เออ
เก๋ๆอ่ะเอาเลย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 เออดีดีลูกเชิญเลยลูก
เออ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 
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึงดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอายจนได้กอด ยามคิดฮอดได้แต่ลอยมอง เลยวาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น จึงผูกคอตาย ใต้ต้นมะเขือคืน จึงบ่อาจฝืนชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน อ่ะแค่นี้
อ่า
ผมว่าคุณนะเอ้ย
มีเสน่ห์จังเลยอ่ะ
ทางนี้คุณก็ได้นะเออ้มาทางนี้ก็ดีนะ
โอ แหมถ้าเกิดสมมติว่านะอีกสักสัปดาห์นะคงจะทำได้เต็มที่มากๆเลยอ่ะคนก็มองว่าเราเป็นฝรั่งด้วยแต่ทำไมคริสถึงพูดภาษาไทยได้ชัดเจนอันนี้คือมาอยู่นานขนาดไหนช่วยเล่าย้อนให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออ อืมอืมอืม
ก็อยู่มาตั้งแต่8 ขวบแล้วครับ
8 ขวบนี่คือเกิดที่เมืองไทยด้วยปะหาหรือว่าไง
ไม่ครับเกิดที่ออสเตรเลีย
ฮะ
แล้วตอน8 ขวบก็ย้ายมากับพ่อตอนแรกก็จะมาอยู่ปีเดียว
อืมอืม
อ่าฮะ
ไม่รู้ท่าไหนมาอยู่10 ปีแล้วครับ
10 ปีเลยนะ
อืม
ก็มีกลับบ้างมีกลับรอบแรกตอนจบป.4 ที่นี่
อ่า
ค่ะ
กลับไปปีหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็กลับมา แล้วรอบที่แล้วก็ เพิ่งจะกลับมาเมื่อเดือนพฤศจิกกลับไปอยู่เกือบ2 ปีครับ
คือนี่คือกลับไปเรียนหรือว่ากลับไปอะไรคะ
กลับไปเรียนครับ
กลับไปแล้วก็กลับมา
อ่า
ครับ
คือแสดงว่าตอนช่วง ประถมมัธยมแล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนที่ประเทศไทย
ครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่อุดร
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็อยู่สารคามครับ
อ๋อก็อยู่โรงเรียนเด็กไทยเลย
อืม
ครับ
ครับ
ถึงว่าภาษาไทยชัดเจนแล้วอย่างนี้การเขียนภาษาไทย
ได้ครับ
ได้หมด
ครับ
อ๋อเก่งมากเลยนะ
โอ้ยตายแล้วง่ายสบายแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ่ะไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยถามนิดนึงนะว่าเพราะว่าคุณเคยคิดไหมว่าเอ้ยถ้าคุณเข้ามาในเดอะสตาร์เนี่ยเข้ามาสู่เวทีใหญ่8คนสุดท้าย
อืม ค่ะ
เราเป็นฝรั่งเนี่ยมันจะมีคนโหวตไหมเอาตรงๆเลยตอนแรกเคยคิดไหม
เออ
ก็คิดครับก็มัน ประมาณว่ามันเป็นรายการของคนไทยคนจะมาโหวตผมเหรอ
เออ อืม
เออ
แต่ในใจก็คิดว่าแต่ เราก็อยู่ที่นี่นานพอๆกับใครคือเราก็
อืม
มีความเป็นไทยมากพอๆกับคนไทยจริงๆอะแหละแล้วผมก็โตที่นี่โตกับคนไทยเหมือนกันก็เลยไม่กังวลมากเท่าไหร่ครับ
เออ เออ
อืม
คือ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเออ
จริงๆก็ทำตามความฝันคนจะโหวตหรือไม่ก็ผมได้ทำ
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากทำครับ
เต็มที่ละ
อ่า
อืม
โอ้โหนี่
สุดยอดมา
สุดยอดเออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาก็อาจจะมีเรื่องของความกังวลอยู่ว่าเอ๊ะเราเข้ามาเนี่ยเราอยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะ
เออ
ก็อาจจะเข้ามาไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงจะชอบเราไหมนะฮะแต่สุดท้ายก็พิสูจน์มาแล้วว่าโอเคสามารถที่จะเข้ามาใน8คนสุดท้ายได้แล้วก็ผ่านมาถึงสัปดาห์ที่2ด้วย
อ่าฮะ และตอนนี้เนี่ยพอมีแฟนคลับ
อืม
ตามไปส่งตามไปกรี๊ดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
นี่ไง อยู่ข้างหน้าเต็มเลย
เอออันนี้คือต้องถามก่อนมันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเรามะ
ทำ ครับ
เออ
ครับไม่เคยมีก็ทำตัวไม่ค่อยถูกครับบางที
แบบพี่คริสพี่คริสถือเอาขนมมาอย่างงี้เราเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกประทับใจและขอบคุณที่เป็นกำลังใจมากๆครับ
อืม
แต่
เออ
ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่เพราะมันไม่เคยมีมาก่อน
เออ
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะมีครับ
แล้วก็มีเยอะด้วยนะเนี่ยเรามีการปรับ
ครับ
ตัวยังไงไหมคะอันนี้แฟนมีแฟนคลับมาติดตามเราอย่างนี้เออ
เออ แฟนคลับชอบให้ขนมด้วยนะเออวันไหนซื้อไส้กรอกอีสานมากินเป็นไหมเนี่ย
ก็ ครับ กินเป็นครับ
เขาอยู่ภาคอีสานมันก็ต้องทานเป็นมา
ฉันก็ถามไปอย่างนั้นแหละคอนเซ็ปต์อืม
ถามหน่อยสิว่าเรามีการวางตัวปรับตัวยังไงบ้างมีการเปลี่ยนการใช้ชีวิตเยอะไหมคะ
อืม
ก็ต้อง รักษาภาพพจน์ของตัวเองมากขึ้นคือต้องจะทำอะไรต้องระวังมากขึ้นหน่อยเพราะผมมีเป็นคนแบบ
อ่าฮะ เนาะ
อยากจะแก้ขี้มูกก็แค่อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะเกา
เออ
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 ขี้ฟันก็เกามันทำไม่ได้ครับ
นะฮะ เนาะ
เออ
ก็ชีวิตหลังจากนี้ก็ต้องแบบนิดนึง
ครับ
แล้ววางเกณฑ์ชีวิตเราหลังจากนี้ว่าเราต้องอยากเล่นละครอยากร้องเพลงอยากออกอัลบั้มหรืออยากทำอะไรต่อไป
อืม
ก็อยากพัฒนาการร้องการเต้นของตัวเองให้ดีกว่านี้
อือฮะ
อ่า
แล้วก็อยากร้องเพลงต่อไปครับอยากออกอัลบั้มครับ
อยากเล่นละครไหม
เอออยากเล่นละครมาก
ก็อยาก เล่นละครนะครับ
คิดว่าเราทำได้ไหม
ผมว่าถ้าฝึกอะไรก็ทำถ้าฝึกมา ตั้งใจมันก็ทำได้อยู่แล้วครับถ้าตั้งใจจริง
เนาะ
อ่าจริงๆแล้วชอบประมาณไหนคือถ้าเป็นนิสัยส่วนตัวของเราเนี่ยถ้าบุคลิกเราเนี่ยถ้าเป็นยังไง
เออเห็นไหม
ๆบุคลิกผมจะเป็นคนจริงๆผมเป็นคนกวนๆครับ
อ่า
คือ
เออ
ลองเรียกสิถ้ากวนๆลองเรียกมันหมีสิหมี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 
เขาเป็นคนมารยาทดีค่ะคุณแตงโมเขาไม่ใช่คนห่ำๆอย่างคุณนะคะ
<laughs> คุณลองดูนะเออกวนๆใช่ไหมเป็นคนกวนๆถ้า
อืม
ครับก็
เออแล้ว
สบายๆชิวๆอะครับ
ชิลๆสบายๆคือเป็นคนแบบง่ายๆที่บอกว่าบางทีเนี่ยเพลงมันก็เลยสื่อออกมาถึงอารมณ์ของเราด้วยที่เวลาที่เราร้องออกมาอย่างที่บอกว่าชอบแบบไอ้ที่มันชิลๆง่ายๆด้วยแล้ว
อืม
ไอดอลของเรา
เออ
นักร้องอ่ะเป็นใครเออถามหน่อยสิ
มีพี่บีพีรพัฒน์
เออ
มีพี่บีสุกฤต
ครับ อืม
เออ
มีพี่ตูนบอดี้สแลม
เออฮะ
ครับแล้วก็มีพี่อ๊อฟปองศักดิ์ก็ชอบ
อ๋อดีดีจังเลยอ่ะ
อ๋อ ของตายนะ
นี่แสดงว่าเป็นคนไทยจริงเหมือนเป็นเอาเรื่องง่ายเป็นคนไทยจริงๆแหละ
ใช่ก็คือ
นะเพราะว่าดูสิชอบพี่บีพีรพัฒน์อย่างเงี้ย
อยู่เมืองไทยเรียนเมืองไทยนะฮะประกวดที่เมืองไทย
เออ
ครับ
ทุกอย่าง
เวทีเดอะสตาร์เนี่ยเป็นเวทีแรกหรือเปล่าที่คริสเข้ามาประกวดแล้วมีเวทีก่อนหน้านี้ด้วย
ไม่มีครับเป็นเวทีแรกของประเทศไทย
เป็นเวทีแรกเลยใครบอกมีคุณพ่อคุณแม่บอกมาไหมว่ามาสิมาประกวดหน่อยสิอยากมาเชียร์อยากมาส่งผลโหวตมีเขาได้ให้กำลังใจเขาได้บอกเราไหมคะ
ไม่ครับเป็นการตัดสินใจของผมเองที่จะมาอยากไปประกวดเดอะสตาร์พ่อก็บอกก็ไป
อืม
แล้วเพื่อนๆก็บอกเออก็ไปไปเลยเดี๋ยวไปเชียร์
อืม
ครับ
อืม
แล้ววันนั้นที่คุณอยู่บนเวทีบอกว่าเออคิดถึงคุณพ่อมากอยากจะคุยกับคุณพ่อ
ครับ
แล้วพอโอเคละตอนนี้ได้คุยกับคุณพ่อได้คุยอะไรบ้าง
ได้คุยแล้วครับก็คุย พ่อก็บอกเรื่องอะไรต่างๆในขณะที่อยู่ในบ้านว่ามีอะไรบ้างอะไร
อืม ค่ะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็คุยว่าต่อไปจะยังไง
อืม
ครับจะอยู่ที่ไหน
อืม
เอออะล่ะ
คือกะอยู่เมืองไทยยาวถูกไหมตอนนี้
แน่นอนครับ ครับ
เขาก็ต้องทำงานไงเธอ
อืม อืม
นะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามคริสต่อที่จะยังไม่ไปไหนเดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับเรากันต่อนะฮะที่นี่แฉแต่เช้ากับบุโกะแตงโมแล้วก็น้องคริส
อืม ครับ
The Star9 ค่ะ
94 EFM.
สนับสนุนโดย
นะครับแฉแต่เช้ากับบุโกะนะคะแตงโมแล้วก็น้องคริสอยู่นะคะอ่ะแต่ประเด็นของเรานะ
ครับผม ใช่แล้ว
e-topic มาแล้วไหนๆน้องคริสก็มาแล้ววันนี้
ครับ
ขอโยนประเด็น e-topic หน่อยเกี่ยวกับเรื่องของน้องหน่อยแซ่บๆเก๋ๆไปดู e-topic ของเราค่ะ
E Topic.
คือ topic ง่ายๆเลยนะฮะวันนี้คุณคิดเห็นยังไงที่นักร้องไทยเนี่ยออกเสียงร้องเพลงไทยไม่ชัด นี่ไงตรงนี้นะฮะขณะที่อ่ะถ้าดูอย่างคุณร้องชนะ
เออ ชัดสิ
อ๋อนี่ไงคือ e-topic ของเราวันนี้คุณแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับทาง 94 EFM นะครับก็ส่งกันเข้ามานะครับ
ครับ
4802994 นะฮะหรือว่าจะ www.efm.fm แล้วก็เข้าไปดู Facebook EFM Station นะครับแล้วก็แท็กมาด้วยแล้วกันว่า
ใช่ค่ะ
e-topic นะครับก็คิดเห็นยังไงที่นักร้องไทยออกเสียงร้องเพลงไทยไม่ชัด
ใช่ อืมในขณะที่น้องคริสเนี่ยร้องชัดเหลือเกินแต่ร้องชัดบางคนใช่ใช่
นะฮะ ชัดชัด ใช่
เข้าใจไหม
ไม่แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวย้อนไปที่น้องคริสนิดนึงนะฮะที่ประกวดร้องคุณร้องเพลงจีจ๊ะที่พี่
อ่า
ครับ
โตร้องเอาไว้
ครับ
ส่วนตัวผมนะผมว่าคุณร้องดีมากอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้นะโอเคเท่าที่หูผมจะฟังได้แล้วกันผมว่าคุณร้องดีมากแต่ว่าส่วนตัวคุณแล้วเนี่ยคุณคิดว่าคุณผิดพลาดตรงไหนเพราะอะไรเพลงนั้นถึงทำให้คุณได้ออกมาสัปดาห์นี้
ครับ
อืม
ก็ อาจจะยังไม่ชัดพอยังมีเรื่องคำปิดอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ่ะฮะค่ะ
อืม
ยังมีเรื่องว่า มันอาจจะยังเหลือความเก่งอยู่บ้างครับ
อืม
เออ แล้วในตัวเพลงที่เราเลือกแต่ละสัปดาห์นี่คือเราเป็นคนเลือกเอง
ได้ไหม
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้อะคะ
แล้วก็เลือกรายการเพลงมาแล้วทางผู้ใหญ่เขาก็จะรู้ว่าเพลงไหนจะเหมาะ
เออ
เหมาะกับเรา
ที่สุด ครับ
อ่า
อืมก็เลยเลือกเพลงจีจ้าออกมาแต่เราคิดไหมว่าวันนั้นในที่วันเสาร์เนี่ยเราทำเต็มที่แล้ว
ครับ อ่า
เต็มที่ครับก็สนุกที่สุด สนุกแล้วครับคือวันนั้นก็ปลดปล่อยออกมาเต็มที่
อืม ก็คือเต็มที่ของเราเลยวันนั้นคือสุดๆของเราละ
ครับ
เออถ้าเกิดให้อยากกลับไปย้อนเวลาไปแก้ไขอยากกลับไปแก้อะไรไหมในวันนั้น
เออ
มีไหม
ก็คงไม่แล้วครับเพราะว่าผมก็ทำเต็มที่ครับ
ก็ถือว่าเราได้ดีที่สุดแล้วอะเนาะอืม
อืมนะคือบางทีผมก็เห็นแล้วโอ้โหมันนะผมดูอยู่ก็ยังมันเลยนะโอ้แต่ว่าแล้วก็ได้รับคะแนนบทในห้องส่งนี้ก็พอสมควรนะ8คะแนนใช่ไหมฮะ
เต็มที่แล้วอะ อืมก็โอเคนะ
7คะแนนเออมันก็
เจ็ดครับ
โอเคนะแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยก็บอกว่าดีด้วยนะดีด้วยซ้ำไปนะแต่ก็ไม่รู้เพราะอะไรอย่างว่าแหละบางทีชอบแต่บางคนก็ลืมโบทให้เรา
อืม
อืม
ต้องโหวตเนาะจริงๆแล้วชอบว่าต้องโหวตด้วยนะ
นะฮะ อ่ะอยู่เมืองไทยมาก็นานแล้วผมก็ต้องถามตามนี้หน่อยแฟนๆขับอยากรู้เหลือเกินเนี่ย
อืม
นะ
ครับ
คุณ มีเคยมีแฟนเป็นคนไทยไหมคุณคริส
เคยครับเคย
เคยเหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ช่วงนั้นก็16ครับใช่
หกสิบเจ็ดก็เป็นวัยรุ่นไง
อ๋อเหรอ
ครับ
เธอ
ผู้ชายนะ ผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ ผู้หญิงสิครับ
เอาเหรอผู้หญิงอ่ะ
อ้าว พี่แตงโม
<laughs> ฉันก็ถามฉัน
ฉันตกใจคำถามมากเลยอ่ะ
ก็ต้องให้ตอบให้ตรงต้องตอบให้ตรงถูกไหมคุณมีแฟนเป็นผู้หญิง
ครับ
เอ
ตอนนั้นแล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้
อ
ตอนนี้โสดครับไม่มี
อ๋อตอนนี้
ยังโสดสบายใจแฟนคลับสบายใจได้ละ
นี่ไงแฟนคลับเกรียวกราวเลยนะแฟนคลับคุณรออยู่ผมก็ถามให้เอ๊ะมองหน้าฉันนะอย่างจะอาฆาตนะจะถามอะไรนะคริสนะฉันก็ถามให้นะนางรอฟังกันอยู่นะมีแฟนหรือยังนะ
ตกใจหมดเลยนะ เออ เออตาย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 
อ่า
ถามอีกหน่อยดีกว่าเราวางแผนชีวิตหลังจากนี้ไว้เป็นยังไงบ้างคะคริส
อืม
ก็อย่างที่เคยพูดก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับคือ
อืม
อืม
อยากพยายามจะพยายามอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเพื่อสร้างผลงานออกมาให้คนได้ชมต่อไปครับ
ค่ะ อ่ะฮะ
อืม
คาดหวังกับวงการบันเทิงไว้ขนาดไหน
เออใช่เนาะ
สำหรับเรา
ใช่เพราะว่านี้ตอนนี้คุณมีนามสกุลเดอะสตาร์แล้ว
อืม
ก็ ขอแค่ว่ามีเพลงของตัวเองมีอัลบั้มไม่ต้องมีแฟนคลับเยอะล้นอะไรมากมายไม่ต้องดัง
ต้องมีแฟนคลับเยอะๆสิพี่ว่าต้องดี
อยากมีไหมแฟนคลับเยอะๆอะไรเหมือนแบบพี่บี้อะไรเงี้ย
ดีไหม
มีแบบนั้นก็ดีครับแต่ไม่
อ่า
ได้ไปหวังถึงขนาดนั้นครับ
เอออ่ะ
อ่าก็คือเราก็เป็นตาม step ของเราไปนะบางทีเนี่ยหวังเยอะอาจจะไม่ได้เท่าที่คิดเอาไว้ก็ได้มันเสียใจไงนี่เราหวังเล็กๆได้เยอะโอเค
ครับ
ถูกไหมล่ะ
อ่า ในฐานะที่เราออกมาจากบ้านคนที่สองแล้วเรามีแอบเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมในบ้าน
อืม
ก็มีครับ
ใครใครใคร
ก็มี
บอกได้ไหม
บอกได้ครับก็ผมก็เชียร์พี่ตั้มครับ
อืม
อ๋อก็สนิทกันไง
อ๋อเออใช่เพราะว่าวันนั้นเห็นไปคุยอะไรกับพี่ตั้มบนเวทีด้วยนะฮะตอนที่เราออกมาแล้ว
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คุณนี่ตาดีดีนะคุณแตงโมเห็นทุกมุมเลยอ่ะนะคะ
ดีมากเลย สอดหมดละ
ก็ ผมว่าเขาทำโชว์ได้ดีครับเขา
<laughs> อ่า
อืม
มีความพยายามมากครับ
เต็มที่ของเขาอะเนาะ
อ๋อ
ครับ
เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวให้คริสฝากอะไรถึงแฟนๆที่กำลังรอติดตามผลงานของเราหน่อยดีกว่า
ใช่แฟนคลับมาเยอะเยอะ
ก็ขอให้ขอบคุณซะก่อนว่าที่ผ่านมาที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วก็ติดตามชมผลงานต่อๆไปแล้วก็ช่วยเชียร์อีก6คนที่เหลือของ
ครับ อืม
The Star 9ด้วยครับ
ครับและนี่คุณในฐานะที่คุณเคยไปเรียนที่อุดรมาคุณสามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้ไหมครับ
อืม
เราได้ครับ
อ่า
พูดหน่อยพูดหน่
คุณต้องนิดนึงนะคุณต้องนิดนึงนะคุณต้องพูดถึงแฟนคลับที่อุดรหน่อย
อย มองกล้องหน่อยมอง พูดมองกล้องหน่อยพูดหน่อย
อ่า
ทุกคนที่อยู่ภาคอีสานก็ช่วยโหวตให้ด้วยนะครับคนที่เหลืออยู่อะครับก็แล้วก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ ดีใจบักคักเลยครับ
ชอบอ่ะ
น้องมีเสน่ห์จังเลยอ่ะ
คือ
เชื่อไหมพี่ว่าแฟนคลับต่างจังหวัดหนูจะต้องแบบกวาดทุกจังหวัดเลยนะ
เออ กลางคุณก็ได้อีสานคุณก็ได้นะ
ลำบากแล้วล่ะลำบากแล้วล่ะคนไทยแท้ๆลำบากแล้วล่ะ
<laughs> เออนะ
มาแล้วล่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคริสขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับก็ขอให้ไปยาวๆดังๆแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวรอฟังเพลงอยู่รีบๆออกมา
ขอบคุณนะคะ เออ คนรักหนูเยอะเยอะนะพี่บอกเลยนะหนูมีเสน่ห์มีเสน่ห์นะ
ขอบคุณครับ
ดีๆนะพี่จ๋า <laughs> ดีๆนะ
ออกก่อนนี่ก็มาทำเทปก่อน
ทำงานก่อนนะอ่ะ
<laughs>
มา เดี๋ยวมีเรื่องอะไรดีต่อไหมคะ
อ่ะก็ได้นะฮะเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆกันเยอะเลยนะฮะแล้วยังมีข่าวบันเทิงกันต่อนะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องคริส
พักผ่อนหน่อย
ไปพักผ่อนก่อนนะอ่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญเลยอ่ะเดี๋ยวไปกับทีมงานต่อเขาบอกว่าคิวแน่นเลยนะ
เชิญเลย นะคะ ใช่ ใช่วันนี้
โอเคฮะ
บ๊ายบาย
บุโกะ